สวัสดีค่ะต่ายอรทัยค่ะ วันนี้นะคะ Spotify นะคะ ส่งกล่องของขวัญมาให้ วันนี้เราจะมาทำการเปิดกล่องของขวัญกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในมีอะไร เทเดเด วิ <laughs> มันสีสันน่ารักมาก มันคืออะไรบ้าง มันเป็นของเล่นเด็กน้อยไหมฮะ ให้เรามาย้อนวัยใช่ไหม นี่ไหม ฟิว จังสีบอกเล่นจังสีบอกคะ <laughs> อันนี้อันนึงนะคะ แล้วก็ อุ๊ย มีอันนี้ มันเล่นจังได แล้วก็อันนี้ แล้วก็มีลูกข่างนั่นไหมคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลองดีกว่า เราเห็นแต่คนอื่นเล่นเนี่ยค่ะ มันต้องเกี่ยวนิ้วใดเนี่ย นิ้วชี้บอก เกี่ยวนิ้วชี้บอกหรือนิ้วเนี่ยนิ้วไหนก็ได้แป๊บนึงเด้อ ได้วะเนาะวันนี้ เออย้อนวัยย้อนวัย เมื่อกี้ทำยังไงเดี๋ยวนะ มันต้องทำยังไง เอาทำไมมันไม่ขึ้น <laughs> เดี๋ยวก่อนมันสีฟาดหนาเขาวะนี่ <laughs> จำได้อยู่เขาเขาเล่นแล้วมันจะฟืดฟืดฟืดอย่างนี้มันวะ เอาใหม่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  เราต้องจับยังไง <laughs> ไปแล้ว นี่เหรอ เออมันสามารถดีเลยอ่ะโอ้ย เดี๋ยวมีเวลาก่อนนะคะให้มีเวลาก่อนเด้อ แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้ มาใส่อย่างนี้เหรอ <laughs> เอามาเปะกับไล่แขนกันได้เนี่ย ได้ไหมได้ อย่างนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เห็นเขาเล่นอยู่มันน่าจะเป็นแบบตัวที่เราแบบว่า balance อะ แมนอยู่บ่ แมนบ่นี่ ทำไมมันไม่ไปอ่ะทำไมเราเล่นแล้วไม่ได้เหมือนหลายๆคนคือมือเราต้องนิ่งมากเลยนะมันถึงจะแบบว่าลงฟลืด ใช่ไหม <laughs> เริ่มมั่ว เริ่มมั่วแล้ว แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเดี๋ยวนะ ขออนุญาต อันนี้มันน่าจะเป็น เนี่ยมันจะมีคำให้เราอยู่แล้ว ในเนี้ยคนจะหาเจอไหมน่าจะเป็นเรื่องของแบบสายตาและก็ประสาทสัมผัสจังสิค่ะ อย่างเช่นลูกทุ่งต้องมาหาเอาลูกทุ่งเนาะเราเป็นศิลปินลูกทุ่งเนาะลองดูคำว่าลูกทุ่งมันจะอยู่ตรงไหน เราต้องไปที่ตัว L ก่อนนะคะ L L L I ไม่ใช่ L L ไม่ใช่ L R ไม่ใช่ L S L A L L L เอ่อ L โอ้นี่ไงนี่ไง L U K L U K T H U N นี่ลูกทุ่ง แล้วก็นี่ข้อสองไปแล้วนะคะเอาคำว่าแรปเนาะเดี๋ยวนะ R A P นี่ R A P R A P R A P เอ้าเราเห็นสองที่เลยนะ ได้แล้วใช่ประมาณนี้แล้วก็ข้อสิบสองเลยค่ะ dance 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 D A N C E D A I ไม่ใช่ D D K D N D N ไม่ใช่ D D M D E D V นี่นี่ D A N C E สามข้อ เดี๋ยวว่างๆก่อนนะคะเราไปเราไปหาให้หมดก่อนนี้มันมีทั้งหมดสิบสองข้อนะคะที่เป็นประเภทของเพลงนะคะเออนี่มีลูกทุ่งมี อี ดี เอ็ม มีแรปมีแดนซ์มี K-pop มีไทยร็อกมีมีทุกอย่างมีฮิปฮอปด้วยนะคะเฮ้ยแล้วก็ของขวัญอีกอันสุดท้ายนี่สวยไหมคะเดาว่าน่าจะเป็นถุงผ้าหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะหรือว่าปลอกหมอนโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ปลอกหมอนโอ้นี่ไงถุงผ้าถุงผ้าสวยๆนะคะจาก Spotify นะคะนี่ขอบคุณนะคะเราเอาไว้ไปตลาดไปซื้อของร้านสะดวกซื้อหรือบางคนเอาไว้ใส่อุปกรณ์เวลาไปทำงานก็ได้นะคะทั้งหมดนี่คือทั้งหมดของเราขอบคุณ Spotify มากๆนะคะก็มีเกมน่ารักน่ารักนะคะสนุกสนุก <laughs> ย้อนวัยด้วยเออมันก็ดีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลาในการที่เราจะต้องอยู่กับตัวเองค่ะวันนี้ต้องขอบคุณ Spotify ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะฝากทุกคนเข้าไปฟังเพลงใหม่ล่าสุดของตายนะคะชื่อเพลงว่าผาแดงของน้องใน Spotify ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย